สวยๆ อันนี้สวยมาก เดี๋ยวลองถามราคาดู โทษนะครับ ไออย่างนี้ในพวงนี่คัดยังไงครับ เอาเยอะ20 บาท แล้วด้านในอะครับ อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมรถโฟล์คสายชิว DIY นะวันนี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปตลาดโรงเกลือนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 23 นะครับ วันปิยมหาราช นะครับนะตอนนี้ผมอยู่ปตท.เขาหินซ้อนนะครับ นะเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่า โรงเกลือเป็นวันหยุดเนาะว่าคนจะเยอะแค่ไหนสินค้าจะมีอะไรขายบ้าง ครับมาถึงแล้วนะครับตลาดโรงเกลือนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมพาชมนะครับวันนี้เช้านี้อากาศเย็นนะครับ นะฮะตลาดโรงเกลือมีกันหนาวขายเยอะแยะแล้วนะครับวันหยุดด้วย ด้านหลังผมก็กันหนาวนะฮะตัวนี้เป็นแนวทรงโค้ท นะฮะขนเป็ด นะฮะตอนนี้ยังเช้าอยู่ 8:30 นะเดี๋ยวลองชมกันไปเรื่อยๆ แต่อากาศเย็นแล้วครับ ยังไงก็เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะโรงเกลือ กันหนาวเปิดเยอะแล้วนะครับ อากาศเย็นแล้ว ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม แต่บอกเลยว่าร้านค้าเปิดเยอะแล้วครับ นะกันหนาวเสื้อแขนยาวหมวกไหมพรมมีขายแล้วนะ ยังไงก็เดี๋ยวมาเที่ยวมาซื้อมาชมกัน วันนี้ผมเองก็ มาคัดเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวเด็ก ไปขายอีกเช่นเคย นะครับ ด้านบนคัด 150 บาท ครับเกงยีนสวยๆมาเที่ยวได้แล้วครับโรงเกลือมาเที่ยวได้แล้ว ร้านค้าค่อนข้างจะเปิดเยอะแล้วครับ รอเลยรอเลย นี่ รอเลยครับ นะวันนี้ผมจะพาเดินนะ ทุกทีผมจะพาขี่มอเตอร์ไซค์วันนี้ผมพาเดินแล้วกัน นะจะได้ทั่วถึงหน่อย นะครับนี่เลยครับมือสองสวยๆนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่ล็อก งองู9งองู9นะครับคือด้านล่างของตลาดโรงเกลือ นะ วันนี้เป็นวันที่23วันปิยะวันหยุดนะฮะ ใครที่มาโซนจังหวัดสระแก้วก็อย่าลืมมาเที่ยวตลาดโรงเกลือครับ น้ำไม่ท่วมแล้วนะครับ นะฮะไอ้ที่มันท่วมเป็นตลาดอรัญนะฮะ ถัดมาจากล็อกงองู9เมื่อกี้ก็จะเป็น งองู8เนาะ นะฮะนี่เลยของเปิดเยอะนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าเปิดเยอะแล้ว นะครับ ผมเองผมก็มาทุกอาทิตย์นะฮะ แล้วก็วันนี้อากาศเย็นลมแรงไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินเสียงลมไหมแต่ว่า ลมปะทะตัวเย็นมาก สองไม่แพงนะครับไม่แพง นะครับ สวยๆงั้นเลยเยอะมากซอยนี้นะฮะชี้เป้าเลยนะครับงองู7 8 2ล็อกนี้นะฮะตลาดโรงเกลือนะครับ จะเป็นโซนที่มีตุ๊กตาเยอะมาก เพื่อนๆพี่ๆใครที่ จะมาช็อปหรือจะมา คัดไปขายนี่ผมชี้เป้าให้แล้วนะฮะ หลากหลายครับตุ๊กตาซอยนี้ค่อนข้างจะเยอะมาก แต่ถ้าเป็นหมวกมือสองก็นู่นเลยครับเบญจวรรณ นะฮะลองไป survey ลองไปชมมานะฮะ ผมเองก็ อาศัยประสบการณ์นะคลุกคลีอยู่กับตลาดโรงเกลือก็ จะ20 ปีนี้แล้วฮะ ก็ค่อนข้างจะ จำได้ว่าอะไรอยู่ที่ไหน นี่สวยๆนะฮะ โซนนี้เลยนะครับมาอุดหนุนกันตัวใหญ่ๆสวยๆอันนี้สวยมาก เดี๋ยวลองถามราคาดู ขอโทษนะครับไอ้อย่างนี้ในพวงนี่คัดยังไงครับ เอาเยอะ20 บาท แล้วด้านในอะครับ อะไรนะเหมือนกัน อ๋อโอเคครับคัด นี่ซักแล้วยังอ่ะพี่หรือมันสะอาดอยู่แล้ว ซักแล้ว โอเคครับขอบคุณมากนะครับ นี่ก็คือบริเวณตลาดหลังคาสีฟ้า หรือที่รู้จักกันในนามตลาดที่ขายพวกกระเป๋า นาฬิการองเท้าใหม่นะครับ นะฮะหรือรู้จักกันอีกนามหนึ่งถนนคนเดินนะครับพอดีมี FC ถามมาว่าเปิดหรือยัง นะฮะก็ไม่ค่อยเปิดนะฮะปิดซะเยอะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีร้านค้าเปิดเท่าไหร่ นะฮะ ก็ยังไงก็โซนนี้ก็คงต้องใช้เวลานะฮะกว่าจะกลับมาเปิดเป็นปกติเหมือนเดิม ก็จบไปแล้วนะครับกับวันนี้วันหยุดนะครับ วันที่ 23 ตุลาวันปิยมหาราชนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ทราบข่าวสารของผมนะครับ กับสำหรับคลิปใหม่ขึ้นมาจะได้รู้ทันและได้ชมทันทีนะครับนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่กับ EP หน้าว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ยังไงก็ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามและรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ